สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะวันนี้กลับมากับผม TonWazza นะครับผมวันนี้มาใน EP ที่ 13 นะครับผมของซีรีส์ Boston United ของเรานะครับสถิติตอนนี้นะครับในชั้นลีกนะครับผมเราอยู่อันดับหนึ่งนะครับนำอยู่ 4 แต้มนั่นเองนะครับแข่งไป 12 นัดชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับลูกได้เสียบวกอยู่ 18 โปรแกรมเตะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะสิ้นสุดที่เจอ Woking นะครับผม Woking นะครับวันที่ 29 กันตุลาคมนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยสำหรับนัดนี้นะครับเจอกับ Second Top United นะครับผม เอเดนเลี้ยงไปแล้ว คืนกลับมาลูเบอรี่เปิดมาโขกข้ามคานไป เปิดว่าโขกชนคานออกไปครับผมโอ้โหเกือบไป เอเดนเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางลายไหมโบเว่นซัดโอ้โห อยู่คาเส้นเลยพอหลอกเปิดโคกเรียบร้อยครับผมเบอร์โล โอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้นะครับลูกนี้ได้แล้วนะครับผม ห่างกันไม่กี่นาที เปิดตรงนี้สวยครับจับหนึ่งแล้วยังไงเปิดเข้ามาเรียบร้อยครับผมลูกอีลูกคุกคิก ซัดไป 2-0 จบเกมผมชนะไป 2-0 เก็บ 3 แต้มเต็มไป นัดนี้ออกมาเยือนครับผมทีมอะไรไม่รู้เอสเอิร์ธอะไรสักอย่างนะ แป๊บ ยิงโอ้โหปัดออกไปเลยตัดมาได้ครับเปิดขึ้นมาครับ จับหนึ่งแล้วเบอร์โลแล้วซัดเข้าไปครับผม1-0โอ้โห รับเลย อ้าวไปทำเสียจุดโทษ งานไส้แล้วผม คาร์ดเวล เทไปหน่อย สวย เทมาได้ครับผมไง อ้าว ยิงโอ้โหชนเสารอดไป พิชาร์ดเปิดเข้ามา โอ้โหเปิดขึ้นมาครับ เอาได้ครับผมสวยครับผมเบอร์เราจับหนึ่งแล้วซัดเข้าไปครับผม 2-0 เอาแล้วครับโอกาสเก็บ3แต้มเต็มออกไปมีเยอะขึ้น โอ้น่ากลัวครับ ลูกนี้ สวยเลยไม่ดี ยิงไงเลยโอ้โห ยิงโอ้โหต้องปัดเองเลยครับ จบการแข่งขันครับรอบตายไปครับผมชนะไป 1-2 เก็บ3แต้มต่อไป นัดนี้เจอกับยอร์กซิตี้นะครับผมอยู่อันดับ 17 ของตาราง อ้าวโดนจุดโทษเฉยครับผม ดูกู นี่ไงดูกูเซฟ นี่ดูกูเซฟด้วยดูบุรี สวยครับผมโอ้โหยิงเบาไปหน่อยล้ำหน้าด้วยปืนมาตรงกลางก่อน เรียบร้อยครับผมยิงง่ายๆเข้าไป 1-0 รับเลย เปิดย้อนกลับมา ยิงโอ้โหคานช่วยไว้อีกแล้ว จบการแข่งขันผมชนะไป 1-0 นะครับผมแหมอุดผ่านมาได้ นัดนี้ rotation ทั้งทีมนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยด้วยเอาลองแผนเล่นอื่นบ้าง คือบอลถ้วยเราผมไม่เน้นนะครับผมก็ตกรอบช่างมันนะครับผมเน้นบอลลีกอย่างเดียวเปิดครับ โอ้ไม่ถึงแต่ได้จุดโทษครับผม แอดกินสันรับหน้าที่สังหารซัดเข้าไปครับ1-0โอ้โหขึ้นนำเฉย แพท อันเงยโอ้โห ยิงแบบเฉียบขาดเอาไป5เฉียบครับลูกยิงนี้ อ้าวจังหวะนี้ไปฟาว โดนจุดโทษเหมือนกัน โชว์เซฟไปลูก นี่เรียบร้อยไข่แตกครับผม 2-1 ไล่กันมาครับ จบการแข่งขันผมชนะไป 2-1 เฉยโอ้โหผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเซฟเอครับ นัดนี้ออกมาเยือนบอแฮมวูด เปิดมาแพทซัดเข้าไปครับผมโอ้โห สุดจริงๆลูกนี้ยิงอีก 2-3 ทีก็ยิงไม่ได้ เปิดครับเคลียร์มาได้ครับ เอาเรียบร้อยเลยครับผมฟอสเตอร์พลาด 1-1 เฉย แพทยังไงจะเอาอีกลูกว่า เปิดว่าโขกไม่ได้เฉยโอ้โหเปิดว่า โอ้เรียบร้อย ยับเลยทีนี้ อ้าวโดนตัดมาได้ครับสวยแล้วครับหลุดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม 3-1 แต่ล้ำหน้าครับผม ไปครับเกเดนจุบุรี มงไม่ตรงกรอบโอ้โห จบการแข่งขันผมแพ้ผมโอ้โหแพ้ จบเลย นัดนี้เปิดบ้านรับมาเยือนของเกตเฮดเบอร์โล โอ้โห ไม่ได้เฉย ตัดมาได้ครับเลเว่นโอ้สวยครับตามน้ำเข้าไปครับ 1-0 โอ้มาผม เปิดมาโอ้ย สวยครับดูบุรีจับหนึ่งแล้วชิปเข้าไปครับโอ้เรียบร้อยครับผมได้ครับผม2-0โอ้โห ยังได้อยู่ เดินเลย เดินมาจังหวะนี้โอ้โห ลูกนี้มันต้องได้ประตูสุดสวยแล้ว โอ้สวยจริงๆต่อวัน จบการแข่งขันผมนัดนี้ comeback กลับมานะเรียกว่า หลังจากเกมฟอร์มบูไปนัดที่แล้วนะครับนัดนี้กลับมาแล้วครับผมชนะไป 3-0 นัดนี้เจอกับ Working นะครับผมเปิดขึ้นไปเอาสวยครับผมพอหรอก ยิงโอ้โห ชนคานออกไป เปิดนะครับโขกเข้าไปครับผมโอ้โหโขกอย่างสวย 1-0 มาครับผม ล็อตเวลแกน พอล็อกฉีบจังหวะนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ จบการแข่งขันผมชนะไป1-0นะครับเก็บ3แต้มสำคัญมาอีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ตอนนี้ นะครับการแข่งขันของ Nation League นะครับลีกหลักของเราแข่งไป 18 นัดนะครับผมชนะ 14 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับผมลูกได้เสียบวกอยู่ 25 มี 43 แต้มนะครับผมนำอยู่ 7 แต้มนะครับผมนำอันดับ 2 อยู่ 7 แต้มอันดับ 2 อันดับ 3 นะครับผมก็ถือว่า เริ่มครับเริ่มสตาร์ทเครื่องเรื่อยๆนะครับผมเริ่มสตาร์ทเครื่องเรื่อยๆครับเราก็จะต้อง เก็บช่องว่างนี้เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้น เดี๋ยวมันจะแย่ช่วงท้ายๆช่วงกลางๆท้ายๆนะครับฟอร์มมันอาจจะหลุดได้นะครับผมส่วน FA ครับก็จะเตะรอบแรกในวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับผม ส่วน FA Trophy นะครับผมจะเตะวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับผมโปรแกรมเตะใน EP นี้นะครับผมก็เริ่มมาที่สกอนท็อปนะครับชนะไป 2-0 แล้วก็ชนะในลีกไป 2-1 ชนะยอร์กซิตี้ไป 1-0 ชนะ FA ครับนะครับรอบ qualify รอบ 5 นะครับผมรอบ 4 รอบ 5 อะไรเนี่ยแหละนะรับอีก 2-1 แล้วก็แพ้ในลีกอย่างงงๆไป 1-2 นะครับผมโดยผู้รักษาประตูพลาดเองด้วยนะอันเนี้ย เสียดายเลยเกมมันเลยโมเมนตัมมันเปลี่ยนแล้วก็ชนะเกตเฮดไป 3-0 แล้วล่าสุดเมื่อกี้ครับชนะโวกิ้งไป 1-0 นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าผลงานเนี่ยก็ไม่ได้ย่ำแย่มากนะครับผมก็ ชนะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ